สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาร้านนั่งชิลนะคะ ชื่อว่าร้านมิตรนะคะ อยู่ทางที่จะไปกรุงเทพนะคะก็คืออยู่ถนนมิตรภาพเลยนะคะ อยู่ติดกับร้านเนียนะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นร้านประพันธ์นะคะ เป็นร้านที่ลึกลับมากเลยนะคะ คือด้านล่างตอนแรกเราเข้าไปอ้าวทำไมดูมืดมาก แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศนี่อันนี้เนี่ยสะดุดตามากนะคะ ก็คือภาพเขียนฝาผนังรูปดอกไม้ลายดอกไม้นะคะ นะคะเขาก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลยนะคะ แล้วก็ดูเป็นอ่าร่มรื่นนะคะเพราะเขาตกแต่งด้วยต้นไม้ แล้วก็เป็นวิวถ่ายรูปนะคะ ตอนเราเดินเข้าไปเนี่ยไม่เจอคนเลย ก็แปลกใจว่าเอ๊ะเขาไปไหนกันหมดเนาะเขาไปนั่งกันที่ไหนนะทำไมไม่เจอใครเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวนะคะ ว่าโอ้มีแบบนี้มีที่ร้านแบบนี้ด้วยเหรอที่นั่งกันนะคะ ชิลมากแต่ต้องเป็นวันที่ฝนไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ เพราะตอนไหนเพื่อนๆเดินขึ้นไปกันหมดแล้วนะคะ เดินกลับมาที่มุมเดิมนะคะ ก็มีกระจกไว้ให้เรา ถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดกันนะคะ ไปหาเพื่อนๆกันว่าเพื่อนๆเดินไปไหนกันแล้วนะคะ นะคะเดินขึ้นบันไดไปเลย เหมือนเรากำลังจะเดินไปที่ไหนที่หนึ่ง โดยที่ก็เอ๊ะไม่เห็นคนเลยนะคะ เดินขึ้นบันไดไปเลยไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นมาชั้นนี้นะคะ ชั้นสองก็ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอใคร นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ตู้แช่เพียบเลยนะคะ เดินมาปุ๊บทางซ้ายมือเมื่อกี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นชั้นที่เราเดินขึ้น เราต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เป็นชั้นสองเห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศ เราต้องเดินขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อจะไปที่ชั้นดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบโอ้ outdoor เลยนะคะ เปิดโล่ง มีฟังดนตรีสดนะคะ เราจะไปเมนไปดูเมนูกันว่าอาหารของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นไปที่กับแกล้มนะคะ ของทานเล่น มีอาหารจานเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่เป็นเครื่องดื่มกันนะคะ ว่าเขาขายเครื่องดื่มอะไรบ้าง แล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อ ดูรีวิวแล้วอยากมานั่งชิลๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแต่ละโต๊ะเนี่ยเขาจะมีโคมไฟให้อ่าตกแต่ง เพราะว่ามันมืดนะคะ เวลาเขามีอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยก็จะได้มองเห็น นะคะ อันนี้เป็นถ้าเรามาคนเดียวก็สามารถนั่งชิลได้นะคะ ก็จะมีที่ให้เราแบบนั่งอยู่ขอบๆนะคะ อันนี้สั่งเบียร์มากินเย็นๆนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีน้องมาคอยอ่าเทเบียร์ให้นะคะ เครื่องดื่มเย็นๆให้เรา แล้วก็จะมีนักร้องร้องสดนะคะ ชื่อร้านมิตรนะคะ ของทานเล่นนะคะ ที่เราสั่งมาทานนะคะ จะเป็นดักแด้นะคะ ดักแด้ทอดนะคะ เขาก็ทอดมาอร่อย แล้วก็โรยมาด้วยใบกะเพราทอดกรอบนะคะ เมนูถัดมานะคะ ก็จะเป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วทรงเครื่องนะคะ อร่อยนะคะ เป็นแบบเหมือนเราทานเป็นกับแกล้มนะคะ ทานกับเบียร์เย็นๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ใครอยากมานั่งชิลที่นี่นะคะ ร้านชื่อว่าร้านมิตรนะคะ อยู่ตรงทางที่จะลงอุโมงค์นะคะ ทางลงอุโมงค์ของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เส้นจะเป็นเส้นมิตรภาพที่เราจะไปเส้นทางกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็นั่งชิลๆสบายๆ เก็บ บรรยากาศชิลๆนะคะ นั่งฟังเพลงทานกับแก้ม แล้วก็จิบน้ำเก๊กฮวยมีฟองเบาๆนะคะ ในวันชิลๆแบบนี้นะคะ ป้านุ้ยก็มานั่งรับลมนะคะ ต้องมาในวันที่ฝนไม่ตกนะคะ นี่ป้านุ้ยก็เนี่ยค่ะ จะให้ดูว่าอยู่ริมถนนเลย แต่เราอยู่ชั้นดาดฟ้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ